นะครับ ขออนุญาตถ่ายนะ บรรยากาศทั่วไปที่เชียงราย มาถ่ายบ้านใหม่เพิ่น เพิ่นกำลังก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวสิได้ติดตามเบิ่งการก่อสร้างเพิ่นไปเกรดใดแล้ว เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะเข้าไปอยู่ในเกรด 80% ขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง 80% แล้วเนาะ บ้านคุณพิมพ์นะครับ พิมพ์และพิมพานะครับ บรรยากาศทั่วไปที่เชียงรายพี่น้อง บรรยากาศทั่วไปที่จังหวัดเชียงราย อำเภอเวียงเชียงรุ้ง ตำบลดง นั่นบ้านเก่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเก่าเพิ่น บ้านไม้ บ้านไม้สองชั้น เพิ่นก็จะมาสร้างบ้านใหม่ขึ้นมาโดย บ่ต้องโดยกันหลายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสินับเลื่อนเคลื่อนไป ไปเบิ่งช่างเพิ่น เดี๋ยวนี้ปูพื้น นี่กระจกรู้สึกว่าเรียบร้อยแล้ว พี่น้องครับ วงโค้งวงงามนี่ก็สวยงาม งบประมาณก็ <laughs> บ่ สักไม่ถึง 5 ล้านนะครับพี่น้อง หรือหากันเฉียวๆ นะ เฉียวๆ นะครับ บริเวณก็เดี๋ยวสิไปเบิ่งช่างกระเบื้องนะครับ ช่างกระเบื้อง กระเบื้องเพิ่นก็ต่างหากนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกันเลย รับผิดชอบเฉพาะกระเบื้องเท่านั้นนะครับ มาเยี่ยมนำเพิ่น เพิ่นมีอยู่สองท่าน สองคนนะครับ ซึ่งเป็น มีพ่อบ้านกับแม่บ้าน เป็นมาจากแม่ฮ่องสอน โอ้ สวยงามพี่น้อง กระเบื้องพื้นและกระเบื้องทุกด้านทุกห้องยังขาดอย่างเนี้ย ยังมัวเมาอยู่นิดหน่อย ซุ้มฉาบต่างหาก ช่างไฟอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไล่ไปเบิ่งตามนี่นะครับเนาะ ขอนี่โดอันหนึ่ง หน้าต่าง ขอบแคมแนวมาทางนี้ บ้านเอา ห้วย ยัง ทำอะไรรับประทาน นี่ทางนอกนะครับ ทางด้านนอกกำลังก่อสร้าง อันนี้ติดมาติดไปเลี้ยง เมื่อคืนก็มากินข้าวอยู่นี่แหละ นี่หลอดไฟหลอดเหลืองนี่ขึ้นมานี่ทางด้านนอก ป้ายสีป้ายหยังนี่ ไอ้ตัวนี้ใส่สีลายแล้ว เป็นห้องครัวนะครับพี่น้อง ห้องครัวมีวงกบหน้าต่าง เป็นคนละช่างครับ ช่างใส่แบะสีน้ำเงิน ความหนา ความนี้ บ่บรรยาย เพราะไม่ได้เป็นช่าง เพิ่นปูกระเบื้องนะครับ 60 คูณ 60 เรียบร้อย เหลือแต่ขอบข้างนะครับ นี่สิพาย่างเข้าไปทางใน โอ้ บันไดฉาบแล้ว มันคนละช่างกันบ่นี่ ฉาบแล้ว บันไดฉาบแล้ว ฉาบแล้วขึ้นแต่ยังไม่ได้ปูกระเบื้องหรือแบบไหน มันเลยเป็นกองปูนนะครับ กองปูนสำหรับห้องนี้พิเศษ ห้องนี้เป็นพิเศษเพราะลวดลายไม่เหมือนกัน ห้องนี้จะเป็นอะไรนี่ จะเป็น 1 เมตร แล้วก็ 20 1 เมตรคูณ 20 เป็นห้อง เขาเรียกห้องอะไร ช่าง อันนี้เป็นห้องหยังครับนี่
ห้องนอนครับ
ห้องนอน
ห้องนอนชั้นล่าง
ห้องนอนชั้นล่างเป็นกระเบื้องพิเศษ ยาว ความยาว 1 เมตร แล้วก็กว้าง 20 เนาะ นะครับ เป็นห้องนอนชั้นล่างนะ ขออนุญาตนะครับ นี่ขอเข้ามาถ่ายด้านในเนาะ มาถ่ายด้านใน ช่างนี่เพิ่นมาจากแม่ฮ่องสอนนะครับ เพิ่นมีช่างสมัยใหม่เนี่ยมีตัวหมุดตัวยึดตัวให้มันแน่นให้มันปรับเรียบเสมอกัน วิ่งเหรียญ 10 วิ่งไถลนี่ตราดเลยนะครับ ไฟฟ้าดับไฟฟ้าอะไรไม่เกี่ยว มีเครื่องตัดเรียบร้อยนะครับ ช่างฝีมือ ปูตารางเมตรละประมาณ คุยกันได้นะครับ ไม่มากไม่เกิน แต่ว่าฝีมือดีนะครับ ฝีมือดีแน่น ไม่มีที่ตินะครับ ที่นี่จะขอรับเลื่อนเคลื่อนย้ายขึ้นไปทางด้านบน โอ้ ตรงนี้ต้องใช้เครื่องตัดเครื่องเจียครับ อันนี้จะปูกระเบื้องหรือ
ปูไม้ครับ
ฉาบไว้จะเผื่อจะเอาไม้สักเนาะ ไม้สัก ไม้สักทองหรือพะยูงอย่างงาม สิยับขึ้นไปข้างบนเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ ขยับขึ้นไปข้างบน อันนี้ทะลุตัวนี้ <laughs> ว่ามันใส่กระจกแล้ว วุ่นวายว่ามันใส่กระจกแล้วพี่น้อง <laughs> เอาบรรยากาศทั่วไปก็เมฆหมอก บรรยากาศทั่วไป มันจะมีกี่ขั้นมาลืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 หม่องยืนอยู่นี่ก็ 12 ขั้นนี่ 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ขั้น ข้างบนรู้สึกว่าเสร็จ ขึ้นมาขั้นไดเลี้ยว บันไดเลี้ยวคือมอแท้เนาะ หลานสิบ่ตกลงนี่ซะบ่ บางคนว่าเนาะ โอ้ เพิ่นสิมีในรอบอยู่ดอกบ่ได้ อันนี้ก็คือนี่จะเป็นห้องนอน ส่องออกทางป่องเอี่ยมนะครับ ทางป่องเอี่ยม มีเขียน 3333 เพราะว่าจะเป็นความกว้าง ความยาวป่องเอี่ยม เป็นสีน้ำเงินข้างนอกไปก็โอ้ ครับ ประมาณนี้ เบิ่งประตู ประตูนี่ไม้เกรดนะครับ เป็นสีไทยๆ เสียงรบกวนดังนิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ งามเลยพี่น้อง งาม งาม งามมาก เบิ่งพื้นที่แล้วเนียนมากเลยครับพี่น้อง ในการที่ปูกระเบื้องนะครับ ตรงเป๊ะ อันนี้นิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร เป๊ะ เป๊ะ นี่จะเบิ่งตามแนวทางเล่มกระเบื้องมาจากไหน เริ่มต้นจากที่ อ๋อ เสียงตัดกระเบื้องดังมากนะครับ เสียงตัดกระเบื้องดังมาก อ๋อ เริ่มต้นจากเส้นนี้ไปเลยนะครับ เริ่มต้นจากเส้นนี้ไปเลย แล้วก็เส้นกลางเนี่ยเริ่มต้นจากเส้นนี้ไปเลย ยาวปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บ มันจะแวะไปก็แล้วแต่มันเนาะ มันเอาสู่จุดศูนย์กลางที่ตรงนี้ก็แวะเข้ามาตรงนี้ก็เข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้ อันนี้คือห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องส้วม เอาฝาผนังเสร็จแล้วนี่ โอ้ เก่งแล้ว เดี๋ยววิธีสังเกตฝาผนังพี่น้อง ฝาผนังก็สวย สวยครับ สวย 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 เมื่อสัมผัสดูได้นี่ สวย สัมผัสได้นิดๆ สวย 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 นะครับ อันนี้อะไรวะ อันนี้อะไร มองปงสบู่บ่ ที่สำหรับวางสบู่และอุปกรณ์แปรงสีฟันนี่ เฮ็ดงามเลยพี่น้อง บ้านนอกเราก็ทำประมาณนี้แล้ว ปูจนชิดติดเพดาน สร้างเพดานต่างหากนะครับ เพิ่นมีคู่สมรสนะครับ ซึ่งเป็นเผ่าไทยใหญ่ กับไทยใหญ่ไทยน้อย หรือว่าไทยอะไรกัน ก็คือเป็นช่างอะไรกัน ผมไม่จำแนกแบ่งเปลี่ยนว่าจะเป็นไทยใหญ่ไทยน้อยนะครับ วิธีเจาะมันเจาะยังไงวะเนี่ย โอ้โห สุดยอด เพิ่นทำงานเป็นเหมา เหมารายตารางเมตรนะครับ 1 ตารางเมตรต่อ 150 บาทไทยนะครับ แต่ไทยนั่นละ 50 บาท ไม่มีบาทอื่นบ่นะครับ สำหรับช่างบันไดต่างหากนะครับ ช่างบันไดจะเป็นไม้สักทอง สักทองต้องไม้แก่จัดนะครับ ไม้สักทองอ่อนไม่เอา ต้องไม้เป็นไม้สักทองแก่จัด ต้องสั่งมาจากพม่า ประเทศไทยไม่มีแล้ว สั่งมาจากพม่าเนาะ นะครับ สองคู่ภรรยา ลูกเปิดแต่ว่าลูกกลับบ้านแล้ว โอ้ สวยงามพี่น้อง ช่างกันเองเด้อพี่น้อง ติดต่อ โอ้ ข้างนี้จะต้อง ข้างนี้ก็คงจะมีขัดจัดแต่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ สีข้างนี้ก็จะฉาบสีลงนี่ยังเป็นขึ้นนิดหน่อยอยู่นะครับ เวลานาทีก็อยู่ประมาณนี้พี่น้อง ขออนุญาตถ่ายทอดนะครับ ลงให้พี่น้องได้รับติดตามรับชมพ่อใหญ่กมล Channel นะครับเนาะ อันตรงนี้ อันนี้ก็คือ โอ้ นี่เป็นห้องน้ำอีก โอ้ แขกมาจะได้ ไม่มีเปิดห้องน้ำ ยาแนว สวยงามครับ สวยงาม ฝีมือดี สมราคา ด้านนอกนะครับ โอ้ พี่น้อง โอโถงครับพี่น้อง โอโถง โอโถง นะครับ ประมาณนี้พี่น้อง สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหม่องวิธีเพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำกัน เพิ่นตัดแต่งตะกี้นี่ เกือบเสร็จแล้ว เพิ่นว่า อุปกรณ์ไม่พร้อม ทรายไม่มานะครับ ถ้าทรายมาแล้ว เครื่องก็จะเหมือนละ โอ้โห สุดยอดครับ ง่ายๆ อาหารเย็นไม่ต้องอะไรมาก ทอดไข่แกงปลาทู พอ ลาบจิ๊นลาบควายเพิ่นบ่กิน เพิ่นบ่กินควาย <laughs> ดีครับ ฝีมือดีเนาะ โอ้ ศาลาเก้ามันอยู่แพร่ นี่ศาลาเก้า เป็นผู้ชงปูนและสะสม เป็นไรครับ บ่ต้องหลบดอกน้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็ถ่ายคือเก่า โอเค จบแล้วครับ โอเค